บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปากันเบิดกันสุขู่สุคนว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยในสําหรับนี้ก็มาพบมพกับเบาก้าตอนแรงๆพ่อพี่น้องเอ้ยก็ทางเบาก้าสิพาพี่พาน้องมาหาทาเฮือนน้องไอเดียพ่อพี่น้องเนาะก็สิมาเยี่ยมยามเพิ่นถามาเพิ่นกินข้าวแรงกับยังพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ทางาก้าสิถ่าย ทางให้ทางน้องไอเดียให้พี่ให้น้องได้เบิงได้สม้มน้ำกันพ่อแม่พี่นออ้องเลยตอนนี้เพิ่นก็อยู่ยกเกินอยู่ซานพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นเห็ดอยู่เห็ดกินอย่างเด้ตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องเลยบรรยก็ทางข้าวพาพี่พ่อน้องไปสอบถามทางน้องไอเดียกันเลยพี่น้องไปกันเลยแหละทางน้องไอเดียเพิ่นก็ไดประเทศอย่างเด้ละกุ๊บละกัวอยู่พี่น้อง พูแหละท้าน้องอเดียพ่นกามาเลยพี่น้องไอพ่นกะนั่งรอ่านะบ่าวอยู่น, <c oughs> นออี่สบายดีน้องไอเดียสบายดีโดยเฮ็ดย,ดย,ดยงังมันนี่นะมันนีน่ได้ไป้องหำของเฮียนอยู่บ่มันนี่นะจะเรงนีไปแต่ตอนเศ้าไปแ่ตอนเร้าบ่งนี่พักมวนจันทจัง,งไปเมื่อวนจันจังไปพนันะ อมันยังหงเียนคือผักคือยุดดุแค่น้อยเดียวอ๋อมันเปนคู่ขันซอนบ่เนี่ยนะคู่คันสอนฮคู่คันซอนรู้เจ้าโบไปกันแน่นองอเียย่างไปนองยิงยวแล้วนเมือกันจไปโดยการว่าวยกว่าวหัวแทงน้องไอเดียซื่อพี่น้องเลย บุมีราคูสิการสอนพี่น้องเลยพอยอกทางน้องไอเดียซื่อทางพอก้ากับพี่น้องเลยเอาเงิน่นองไอเดียเอาเงินนองไอเดียนะเอาเงินเอาเงินจ่ายเขาเรียนงเพนปูสดเออจะอยู่ห้องปอยังจนนองนอัยี่นมาน้องครนึ่งกันอไอเดียขัดเยียน เจ้าห้ามขาดเทียนเด็ดขาดปีหน้าเจ้าได้ขึ้นป .2 แล้วนี่นะเจ้าใหญ่แล้วนี่นะเจ้าเขียนชื่อตัวเองเป็นอยู่บ่เป็นั่นลูกนั่นลูกอยู่ลงลุ่มแมนแต่กามีโตนั่นลูกคือนทั้งหัวอยู่ทั้งก้นลูกเลยก็แมนแต่กามีโตขีดแบบขีดใสแบบนี้โดยอยู่ทางหลังมันอ่นใช้หนังสือมาให้นะบ้าบังดูใส่ปุ่มหนะงบังดู Tôi sẽ phụ mà, phải bằng đó Nó bao cả sĩ bưng, phí nông ơi Chắc nó bao cả chắc sĩ ăn đây, lấy bò hỏi chắc bưng, chắc tuột bưng, phí nông ơi Ồ, tốt này phải cái lăng lên bảo ở đây, phí nông ơi, tốt này cái đài Nó bao cả, nó bao cả khảo nhiên cả khảo nhiên tới tốt phân tốt, phí nông ơi Phân tốt của khảo yếu Khảo phải sao phân, phân là Nhà dạ, tốt nó có ổng mà, phí nông ơi เพ็นยังไปอัาปึ้มพันอยู่พี่น้องยอยอพ่นมาแล้วพี่น้องเนี่ปึ้มพ่นเคียนพี่น้องเอ้ตัวหนังสืองามเด้พี่น้อยต้องน้องไอเดียเนาะต้องใช้สีเขียนเก่งจิอกพี่น้อยร้านก็จะได้เป็นแพทย์เป็นหมออยู่บ่พี่น้องยความฝันของน้องไอเดียอยากเป็นยังน้อเใีญเฮียนจบมานี่ เป็นยังนี่พี่น้องเอ้ต้รงสอเพิ่นงามอยู่พี่น้องเอ้แต่นะเบ่าวก็อ่านบ,บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยแล้วกันบาดนี่เออเพิ่นเขียนแต่ละปุ้มแต่ละหน้าเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยน้องไอเดียโอ้เขียนไปขวดบ่อเลนะจะเขียนขวดบ่อเลนะบ่มีส่อสีอ๋อเพิ่นให้แต้มบาดหูไปขวดเอาคะแนานพี่น้องเอเยนะ้ยเนาะนี่ ก oh, so so ็เข oh, wow. hmm. ียนโอ้ดีๆๆคักๆๆงามอยู่ตรงหนังสือมันครับพี่น้องเอ้ยเบลเบลแล้วบ่อ๋อมีแถวนี้อืมแถวใด๋บังดูแม่มีน้ําพึ้มอย่าจิกแม่พึ้มนะจักเวมันมีคนจิกมีแถวนี้น้ําแล้วก็ให้ทุกกันหน่อยน้ําจะมี โอเคบาทเนี่ยบาสเสื้อแลวบาทนี่ยเมนี่น้องอินเดียกินข้าวแรกกับยงมันมน,นี้เขียดน้อยเขียดน้อยเดาเยอ่าพระเจ้าได้มาไใ่นน,นนะซื่อเอาื้อเอาให้ซื่อนะมแม่จะมาหารอบอสพื่นเพิ่นจะไปไทยมเพื่นกไปไทยเพื่นว่าเพิ่จะไปไทยบ่ เพิ่นมาแต่ส่วนยางบ่นี่ยนะ <ừ> มาส่วนยางอะไรมาแวะหาเจ้าเพิ่นมาจากมืออไน้อไอเดียลาบงสูตรอัน้ค่ะลางสูตรบ,<อ>บอโหกองเกเป็นสิเดเป็นสิบเดกเท่ททาไรก,ก็สเก็สเดสองบวกเก้าอ๋อสอบวกเก้าเป็น11

แกง่งแรงบ่เอาเข้าวสารเจ้าคุณมือกินใช้นสนอยเดียวบันเลยนะเบิดแล้วเบิดแล้วเบ็ดได้จากมือแล้วนี่นะเย็นเศร้านี่เฮ้ยข่าวบัตรด้อนแล่ข่าวบงินน้อยเดีย Hương chào này đây, bên sang cho nhà bắt của thù cho tại là mời nè. Bố mình ngân mày phơi. Bố ngân nhá, mày Sụp năm nè. bà sư sụp. Sụp năm là thù đấy bà nè. Quạt xa con. Quạt xa con Mẹ Rồi. Rồi. เออปัดกวดนงปัดกวดแล้วก็ทูไปน้ำแน่เพื่อนทำมันจะงามเห็นภัยมาเห็นภัยกาอยากนั่งอยากแวะอยากซินอยากอยากเศร้าเพื่อนขี่ไล่กันแล้วแล้วเจ้าบุฟี่พยายามมาเศร้าแล้วเนาะมีเขางแบบนี้แล้วเออข้างนอกข้างในอะไรอยู่บ้าปัดกวดดีอยู่บ้างทางในเพื่อนนะหึถ่ายกวด Oh, thân quá cầm bộ hộp đó là vô Tên vô khi nào ấy <cười> <cười> Nàng chụp chá, nàng chụp chá Mưa đấy mẹ cho chị <laughs> phải thay Mưa ướt Mưa ướt nhé ไปไว้ไวไทแทะอ่ะพ่นมาตะกี้พ่นมาแต่มาแต่ส่วนยางบ่พ่นมาแต่ไส้าามาแต่ส่วนยางยางพับปิดส่วนยางปิดแล้วบ่ท้าจิกเรื่องซื้อนี่จะเป็นยังท้าจิกตัวนี้จะเป็นยังบ่ต้องจิกมันขี้ไร่มันต้องจิกก็ยาท้าจิกกับบัวบัวแดงซือ้อแมน มื่อวันจันทร์นะเจ้าเออจะไปโรงเรียนน้ำนาา้นำบาวเด้อยอีกแล้วน้ำ่าสจะไปส่งดเด้วมันแดดช่วงนี้นะมันแดดแห้งอย่างเดียวจะไปโบกบ่บสบายเด้อยมันนี่ได้หนึ่งข่าวอยู่ได้้อันขามพิดแล้วพี่น้อยมันนี่ในล่างถั่ว,วยช่เปล่ามันนี่นะมันนี่ถั่วลันเตาอ่าล่างทรงล่างถั่วคู่มือเจ้านะเข่าประตองหนึ่งมันหนึ่งแล้วมันสี่ เป็นสียงแจ้งไดด้ำพื้นด้ำไพ่เสื้อผ้าได้ไพยซักให้เจ้านะแม่น้องอดีต่นดีตตอนแม่จะไปอยู่ไพยซักให้เจ้าเ่อะนะซักเองซักเองหลอนอยู่บ่หล่ออให้อะไรซักเองเป็นฮัทซักเองน้ำแน่เวลาแม่จะไปอยู่ก็จะก็ซักเองจะก็ได้จะได้ซักเอง แต่หูป่าใช้น้ำบอลนะนะอืมกลางคืนเป็นได้นอนเย็นกลางคืนจะนอนอยู่นี่บนไดห้องบนข้างในนะเปิดันลมใส่ป่ะนเปือน้อนแบบนนนะนี่จะอดเ้นอนบอนน้ำนอนบนทรณีษะเน่นอน นอนจะก็ออกมานอนข้างนอกจะออกมานอนข้างนอกอยู่นี่ๆแล้วข้างในห้องจนะจก็จะก็ไปตองนอนจะมานอนบน,นหน้ากระดาษแนี้แ,แมนแล้วก็อัดประตูประต้าไวาจะบเจียข้างๆหมนอัดประตูประต้าววาก็เป<ม>ิดผัดลมแมนยันโจนเข้ามาโจนเข้ามาเข้ามาจับอดีน้อยไปเลยเฮ็นอะไนะเห็นบอ,อ,อกเขาเพินน่นเอาออกในเฟซเห็นบอกใส่กระลับมือผู้จับโยนตุ่มรถอันพวกอันที่จับอีกน้อยไปนะ เอออยู่สวรรค์ได้เลยพเขาบขาให้คนลเลาะทุวีตเพืแดนได้เด้นะโจนจับอีกน้อยคุ่มือนี่นะขึ้นมาท่านกับกระเอา,าจับได้ละสามคนเหลือสองคนอยู่ในตลาดสวรรค์น,นี่พี่น้อยเนาะกะอนนตอนนี้ก็คนเ<อ>ลาะอีกน้อยพี่น้อยแล้วเขาเห็นแต่อยู่ในเฟซพี่น้อยเนาะจะจะเอามานั่งมาเอาขนม บรต้องไปนั่นน่ะคันขับมันโยโย่หั่มหงหั่มหงเฮียนบ่ต้องไปก็ะยาคนแปลกหน้าเรต้องเข้าไปใกล้รถแต่คนทีเป็นวัดใดวัดใดคน่เคยเห็นหน้าแมนคนแปลกหน้าคนบ่เคยเห็นหน้าเรต้องเข้าไปหาเพิ่นบอลลี่ซาบุนไปเอารถเราเป็นยังอันนะถ้าบอลลีบ่เตียงบ่จงบ่จันมานี่บอลจันบอลเอ่อบอลบุญนี่บอลยาวนี่ไปรถบ่เป็นยังกันนี่นะ อาน้องไอเดียขึ้นฮอตเอฟซีอยู่บ้างน้องไอเดียก็ได้ฮอตทุกคนโดยน้องไอเดียจะก้มไรยพราะแหละปุ๊บหนูนักซื้อพอแล้วนับ่าวเบิ่งแหละอ่ะบ้านในกานาบ่าวก้าวปนเด้อบ้านในเด้อร์จะลังทงลังถ้วยให้ให้ให้หลอดให้แล้วเด้อมันให้หลอดเด้อร์โดยสบายดีอ้าวโอเคพมายฟิแนลกันแล้วกั สำหรับคลิปนี้ทางวัวเก้าก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พบพกก่อกระว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องไว้เ,เสียงหาหม่องก้อนพี่น้องไว้พอทางนี้มืดๆแน่อืทางวัวเก้ากับจง กะจงขอขอบุญเราขอบพระคุณทั้งเอฟซีทุกทท่านที่ขามาฮับเบิงับส้มแต่ต้นและจนจบและบอกข่าวโฆษณาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่จิตเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นร่ำรำไร้เลื่นกันไวกันสุขภูสุขพนพ่อแม่พี่น้องเนาะหรืว่าทางบวกาวปิดพลาดประการใดทางบวกาต้องกราบขอโทษและขออภัยทั้พีน้องกันไว้กันสุขภูสุขพนพี่น้อยอย่างใดกับปากพีปากน้องคนมิมาหาทางบวกาไหนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าทาง คำาบอกคำจาข้างว่าเก้าวในบอสมมาภาคควนกับภาคพี่ภาคน้องมีความคิดความเห็นจังใดกับคอมเมนต์มาข้างว่าเก้าวแน่พี่น้อยทางว่าเก้าวฉยได้ปรับปรุงโตพี่น้อยเนาะถ้าบ่มีเอฟซีที่คอมเมนต์มาบอกว่าเก้าวกับบุญจักการปรับปรุงโตตัวเองพูดพี่น้องเนาะกับต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนี่แหละพี่น้อยกับภาคพี่ภาคน้องอ่ะอุไรก็แซ่ออกไปหลายๆแน่พ่อแม่พี่น้องนะพ่อแม่พี่น้องนะตอนนี้กับทางว่าเก้าวกับยังบ่มีผู้ใหญ่สนับสนุนให้เป็นสะพานบุญพี่น้อย ทางเราก็อยากเป็นสะพานบุญให้เต็มที่อยู่ดอกพี่น้องนะแต่ว่ายังบมีผู้ใหญ่สนับสน,นุนพี่น้องเลยอ่ะก่อนล่ำล้าพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องไปกระทั่งก้าวเข้าก้าวเข้าคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีลาไปแล้วพี่น้องเลย